สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าน้อง Creativity Size เอ็กซ์ แอล นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล จะพิเศษก็คือจะมีสายคล้องมือมาให้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะได้เป็นน้องลิงแขนสั้นด้วยค่ะ ค่ะขนาดน้องโดยประมาณนะคะ ด้านกว้าง แปด นิ้วค่ะ สูง ห้า นิ้วนะคะ ก้นกระเป๋านะคะ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ ขยายได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูช่องซิปหลักกันนะคะ ช่องด้านนอกก็คือ หนึ่ง ซิปนะคะ มีถึง ห้า ช่องด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็ช่องซิปตรงนี้อีกนะคะ เป็น ห้า ช่องนะคะ เรียกว่ากว้างจุใจมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะใส่โทรศัพท์ได้นะคะ หรือจะใส่บุ๊คแบงก์ก็ได้นะคะ ค่ะ หรือจะใส่แบงค์พัน ใส่ของอเนกประสงค์ที่เพื่อนๆต้องการนะคะ เรียกว่าจุใจมากๆเลยค่ะ น้อง Creativity นะคะ ค่ะ สีที่รีวิวอยู่นะคะ ก็คือสีม่วงเมทัลลิกค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทักแชทหา Noi Kimchi แม่ค้าสวยใจดีและน่ารัก ขอบคุณมากค่ะ น้อง Creativity XL นะคะ สวัสดีค่ะ